สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Aon Simple Life Thai Mom นะคะวันนี้ก็จะมาทำอาหารเช้าให้ลูกสาวเนาะลูกสาวไม่สบายเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นไข้เนาะค่ะเนาะก็เลยว่าอยากกิน
I see your temperature.
ซุป ต้มจืดเพิ่นว่าคุณแม่ก็เลยจะทำต้มจืดให้น้องนะคะทุกคน
Still 102.
เดี๋ยวเราไปทำเลยค่ะ
What?
สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะจะมาทำต้มจืดลูกแฟงนะคะ พอดีว่าลูกสาวไม่สบาย ก็เลยอยากจะทานอะไรร้อนๆเนาะเป็นว่าไอ้ลูกแฟงเนาะพี่ช่อพี่ซอนย่าให้มานะคะอันน้องจอยเขาชอบกินต้มจืดเนาะก็จะใส่วุ้นเส้นด้วยแล้วก็ใส่หมูสับเนาะเพราะว่าเขาทานอะไรไม่ค่อยได้เลย ก็เลยจะขอถังขยะนะคะค่อยเอาไปล้างเก็บไว้นานพี่เขาให้มาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าไปไว้ที่โรงรถมันอากาศเย็นอยู่ แล้วมันเหมือนมันเริ่มจะฝ่อๆแล้ว แต่ว่าก็โอเคอยู่เนาะ ก็พอได้ น้องจอยเขาก็ไม่ได้ชอบทานเยอะเท่าไหร่เนาะ โอเค เดี๋ยวจะใส่แครอทไปด้วยเนาะ เพราะว่าเป็นต้มจืดรวมผักนะคะเนาะ โอเค แล้วก็ต้มพอ เดี๋ยวอันนี้โอเคกว่า ให้มาจะข้ามปีละ ไม่ได้ทำกินสักที พอดีน้องบอกว่าอยากทำอะไรก็ได้ทำซุปให้หนูหน่อยค่ะเพิ่นว่า แล้วก็จะใส่แตงไปด้วย มันนิ่มแล้ว มันเริ่มฝ่อแล้ว แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ อีกที่เหลือครึ่งนึง เดี๋ยวออนจะเอาไว้ทำต้มจืดเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ต้มจืด จะทำเอาไว้ทำแกง แกงไก่ แกงอ่อมไก่เนาะ ใส่วุ้นเส้นด้วยเนาะ อาทิตย์นี้เนาะ อากาศมันเปลี่ยนแปลง ร้อนแล้วก็มาลม ลมแล้วก็มาเย็นลงนะคะ แล้วเด็กมันก็เลยปรับเปลี่ยนไม่ได้ อย่าว่าแต่เด็กเลย ผู้ใหญ่ก็เปลี่ยนบ่ได้คือกัน ตามสภาพอากาศบ่ทันเนาะ แต่ว่าไข้ขึ้นสูงแฮงพี่น้อง ไข้สูง อีหยังล่ะ น้องหมาเพิ่นคือเห่า คุณพ่อไปโบสถ์เนาะ เพิ่นไปโบสถ์วันอาทิตย์เนาะ คุณพ่อแล้วกัน แต่ว่าออนก็ไปไม่ได้ เพราะว่าลูกไม่สบายเนาะ แล้ววันเสาร์หน้านี่น้องจอยเขามีคอนเสิร์ตด้วยเนาะ น่าจะหายทันอยู่หรอก เขามีคอนเสิร์ต เล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ไฮสคูลเนาะพี่น้อง ก็จะพยายามให้น้องพักผ่อน แล้วก็กินยา เขาจะได้หายทัน เพราะว่าอันเนี้ย ดนตรีเนี่ยเขาซ้อมมาตั้งแต่เปิดเทอมเนาะ นี่มันเป็นคือวันสุดท้ายเนาะ แล้วก็คือต้องไปเล่นคอนเสิร์ตแล้ว พลาดไม่ได้เนาะ เพราะว่าน้องเขาอุตส่าห์ตื่นตั้งแต่ตี 5 ครึ่งทุกวันอังคารและวันพฤหัส แล้วจะมาไม่สบาย แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวเสียดาย เพราะว่าน้องก็ต้องแบบว่ารู้สึกแย่ด้วยถ้าเขาไม่ได้ไปนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่ไปเตรียม ขอไปเตรียมหม้อเตรียมอะไรก่อนเด้อ เดี๋ยวไปต้มน้ำก่อน ต้มน้ำใส่ต้มกันต้มจืด กาน้ำไม่มีน้ำ โอเค แล้วก็ตามด้วย โอเคนะคะ โอเค จะใส่คนอร์ก้อน ใส่คนอร์ก้อนนะคะ ใส่คนอร์ก้อนหนึ่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่เกลือด้วย อันนี้ผงกระเทียมนะคะ ผงกระเทียม เพิ่มความหอม แล้วก็ผงหอมใหญ่ ผงหอมนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ โอ้ ใส่อันนี้ไปแล้ว จะใส่เฮ็ดหยังละเนาะพี่น้องคะ โอเค แล้วก็ไอตัวนี้จะเป็นซอสที่ออนผสมไว้แล้วเนาะ ซอส หนึ่ง สอง สาม นะคะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวไปเตรียมหมู จะใส่หมูสับให้น้องนะ เดี๋ยวจะผสมหมูสับก่อน โอเคนะคะ ออนก็จะใส่ผักลงไปเลย แล้วก็จะมีแครอท แล้วก็มีลูกแฟงเนาะ มีแครอทแล้วก็ลูกแฟงเท่านั้นเอง รอให้ลูกแฟงกับแครอทสุกแล้วก็ใส่วุ้นเส้น ใกล้จะสุกแล้วค่อยใส่วุ้นเส้นลงไปเนาะ แต่ขอชิมรสชาติก่อน โอเคค่ะ อร่อย อร่อย เดี๋ยวรอสุกแป๊บนึง น่าจะสุกแล้วนะคะ เดือดได้ที่ละ แล้วก็เดี๋ยวขอดูลูกแฟงก่อนว่าเขานิ่มหรือยังเนาะ เดี๋ยวขอใช้ช้อนตักก่อน มันเขาฝ่อ มันก็จะไม่ค่อยเหนียวเลย โอเค ได้ละ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องเขากินวุ้นเส้นกับแครอทก็ได้ มันจะออกฝ่อๆหยาบๆนิดนึง เพราะว่าเอาไว้นานเกินไปเนาะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะคะ ร้อน เพราะว่าออนจะไม่เอาวุ้นเส้นลงไปในหม้อเลยนะคะ เพราะว่า กลัวเขาอืดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะทานเราก็ค่อยเอาวุ้นเส้นลงไปลวกทีละหน่อยนะคะ แบบนี้นะ เส้น ไม่ต้องการลูกแฟงออกไปก่อน ไปมาวุ้นเส้นหายหมดเลย โอเค ก็จะใส่แครอท ยังไม่ให้เยอะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวให้น้องลองทานดูก่อนว่าน้องจะทานได้ไหม ใส่น้ำซุป เขาทานน้ำซุปเนาะ โอเค ได้แล้วค่ะ